ก็ดูคิดว่ากูว่างขนาดไหน เอาของเด็กมาเล่นแล้วกูมาขุดดิน โคตรจะว่าง บอกแล้ว ว่างสุดๆ ว่าง ว่าง กูว่าง แล้วกูก็ลำบากด้วย ไม่รู้กูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ของเล่นเด็กหรือว่าแม่ง Timelnwtrue มาก พลาสติกสามารถตัดใหม่ได้ สุดยอด โคตรฮา ต่อไป ว่าง ว่าง แล้วกูขุดดิน แล้วกูจะทำอะไรต่อดีวะ เออ นั่นดิ หิน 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 ว่าง ว่างขนาดนี้ ดูซะ ยาก นี่มันของเล่นเด็กหรือของจริงวะเนี่ย ชิบหาย แล้วกูก็ว่างขนาดนั้นเลย แวบ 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 โอเค ใช้ได้ ขุด ขุด ของเขาดีจริง โอ้ย เหี้ย ว่าง ว่างเกิน โอ้ย โอเค ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง 36 แล้วกูว่างขนาดนี้ สุดยอด เหี้ย กูว่าง จบแล้ว ชีวิตกู จบคลิปอย่างเงี้ยแหละ